มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือนพื้นที่ต่อไปนี้เตรียมรับมือฝนถล่ม 7-13 มิถุนายนนี้ค่ะ กรมอุตุเตือนพื้นที่ต่อไปนี้เตรียมรับมือฝนถล่มนะคะ ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 13 มิถุนายน สภาพอากาศวันนี้ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมา ประเทศลาว ตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง เข้าพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมนะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้น โดยจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ สภาพอากาศวันนี้สำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา 17 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานี มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี และก็ร้อยเอ็ดค่ะ ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะคะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ